สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดสนามหลวง2นะคะ เรามาอยู่ในโซนของต้นไม้นะคะ แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับค่ะ ตอนนี้เป็นดอกคุณนายตื่นสายนะคะ สวยมาก เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆ สวยมากเลย อันนี้เป็นดอกคุณนายตื่นสายทั้งหมดเลยนะคะ จะมีหลายสีด้วยกัน ตลาดสนามหลวง2มีต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ วันนี้ยิ่งมาในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ แม่ค้าพ่อค้าก็จะมาลงต้นไม้เยอะ ถ้ามาซื้ออย่างแนะนำให้มาในช่วงวันหยุดนะคะ วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกจะมีต้นไม้ มาลงเยอะเลย ไม่ว่าจะบอนสีก็มี สาวกใครชอบบอนสี อันนี้ที่แขวนนะคะ จะเป็นต้นเขาฤาษี โอ้ยไม่ใช่ อันนี้จะเป็นต้นสับปะรดนะคะ3 ต้น100 บาท ราคาก็ไม่แพงนะ3 ต้น100เดี๋ยวจะพาเดินไปอีกร้านหนึ่งนะคะ โซนนี้ก็จะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับทั้งหมด สวยเนาะ
เหมือนกัน น่ารักดี
อันนี้จะเป็นช้อนเงินช้อนทอง
ขอบคุณนะคะ
ทางนี้ก็จะเป็นต้นบอนนะคะพิงครับ ชื่อเขา ต้นละ60 บาท 2 ต้น100
พิงสตาร์วนไหลมา
สวยมากค่ะ อันนี้ต้นพลูใบแอปเปิ้ล ต้นพลูใบแอปเปิ้ล ราคา60 บาท 2 ต้น100น้องสวยมาก สีก็ออกชัดเจนนะคะ สีด่างชัดเจนเลย อันนี้น้องออมชมพูนะคะ อันนี้น้องออมชมพู นะคะ น้องออมชมพู น้องออมชมพูทั้งหมดเลย สวยมากค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ มาอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นกุมารเงิน อันนี้ต้นเศรษฐีใหม่ค่ะ สวย มีต้นพืชผักสวนครัวนะคะ ต้นมะกรูดมะนาว ต้นมะขามเปรี้ยวยักษ์ก็มี
กูว่ากินนะแต่อันนู้นนะ
นี่ตำลึงหวาน นี่หัวใจสีม่วง อันนี้ต้นคริสติน่านะคะต้นนี้ ต้นคริสติน่า นี่ใบสวยอ่ะ ใบใหญ่สวยดี โอ้อันนี้อะไรนี่ อันนี้ต้องต้นช้อนเงินช้อนทองค่ะ นะคะ ชื่อเขาช้อนเงินช้อนทอง อันนี้ต้นม่วงเศรษฐี นี่ค่ะต้นม่วงเศรษฐี ตัวนี้ชื่ออะไรเนาะต้นละ10 บาท
ซื้ออันนี้ให้นิวก่อน ไปลูก
อันนี้ต้นโกยเงิน สวยอยู่นะเนี่ย สวยค่ะ มาอีกร้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นต้นแพรทอง
น่าจะเน้นเกษตร
กระถางละ10 บาท
ต้นสับปะรดไหมบ้านกูมีต้นสับปะรดด้วยแต่ไม่ออกดอก เฮ้ยแต่ไม่มีลูก แล้วใครเป็นคนปลูกวะกูเองเป็นคนเองปลูกไว้
ยังน่ารักดีนะ ต้นแพรทอง ถ้าใครที่ชอบต้นไม้เล็กๆนะคะ เอาไว้ประดับ โต๊ะทำงานหรือประดับมีสวนเล็กๆ ก็มาหาซื้อได้เลยค่ะ ต้นเล็กๆ ช้อนเงินช้อนทอง กระถางละ10 บาท น้องกำลังสวยค่ะ ใบเขียวสวยเลย อันนี้ต้นเล็บครุฑนะคะ ต้นเล็บครุฑ เล็บครุฑนี่ถ้าโตขึ้นนี่ก็จะสูงเนี่ยนะคะ เราต้องเอาไปไว้ที่สวน แต่ว่าถ้าเรา ตัดริมใบเขาก็ไม่สูงค่ะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นต้นออมทรัพย์ ตรงนี้เป็นต้นพลูด่างนะคะ พลูด่าง พลูด่างก็สวย นี่มาอีกร้านนี้นะคะ ร้านนี้ ร้านหลากสีมากเลยสีม่วง ต้นอะไรนี่สวยจังเลย เราก็เป็นสาวกชอบต้นไม้ แต่ว่าก็ รู้จักต้นไม้ไม่เยอะค่ะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ต้นนี้เป็นว่านเศรษฐีค่ะ โอ้ต้นนี้สวยมากเลย ถ้าใครชอบต้นไม้มงคลนะคะ มาได้เลย มีเยอะเยอะมากค่ะ มีหลายซอยด้วย
ฝนตกป่ะที่บ้าน ฝนตกเหรออ๋อก็ตกเหมือนกัน
นี่จะเป็นต้นไผ่หวาน ต้นกล้วยมะพร้าว
หัวใหญ่นะ ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะยังไม่ได้เก็บ
ซ้ายมือนี่ก็จะเป็น ซุ้มจัดต้นไม้ กระถางต้นไม้ กระถางปลูกต้นไม้ค่ะ
ต่อร้านนู้นสิ
มีให้เลือกมากมาย
นี่ไงกล่องวางไข่นี่ไง
หลากหลายรูปแบบ
กลับหลังหันดิพี่ยืนอยู่ทำไมล่ะ
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระถางต้นไม้ทั้งหมดนะคะ เราเข้ามาซอยนี้บ้าง
แล้วอย่างที่วิชาที่มันสนใจอีกอย่างก็คือพวกเกี่ยวกับการออกแบบสมัยใหม่ที่ใช้คอมพิวเตอร์เพราะว่าพื้นฐานสถาปัตย์มันดี คะแนนสถาปัตย์
อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ปลอม
อาจารย์แม่งยังงงตอนแรกอะ
ต้นไม้ปลอมก็สวยดีเนาะ สำหรับใครที่อยากไปตั้งไว้ใน บ้านในห้องอะค่ะ ต้นไม้ปลอมก็สวย จัดบ้านน่ารักน่ารัก ซอยนี้จะเป็นโซนต้นไม้ แต่ว่าเป็นต้นไม้ดอกไม้ปลอมนะคะ มีเยอะให้เลือกค่ะ นะคะ สวย เดี๋ยวจะพาทะลุมาอีกซอยหนึ่ง ส่วนโซนด้านนี้ก็จะเป็น อ๋อยังไม่หมดค่ะมีอีก ด้านนี้ก็น่าจะเป็นรับทำช่อดอกไม้ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ปลอมรับทำช่อดอกไม้รับปริญญา รับช่อดอกไม้วันเกิดอย่างเงี้ยค่ะ ทำได้เลย
จัมโบ้จัมโบ้จัมโบ้
ต้นนี้ก็เป็นดอกไม้จริง
จัมโบ้ใหญ่มาก อันนี้
ใหญ่เหรอแต่
ใหญ่มากแต่ละก็12,500
ต้นดอกไม้จริง
จัมโบ้ ตรงกว้างอันเดียวกัน
นี่ก็จะเป็นร้านนมปั่นค่ะ ถ้าใครเดินเหนื่อยแล้วก็มาพักที่ร้านนี้นมปั่น เดี๋ยวจะพาเดินต่อไปอีกนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ